อ่าผู้ใหญ่ครับผมนะฮะขออนุญาตนิดนึงครับผมปกติวัวของผู้ใหญ่นี่
ครับ
อย่างที่เคยคุยไว้ตั้งแต่คลิปแรกก็คือ
ครับ
วัวของผู้ใหญ่นี่สิบสี่ตัว
ครับ
อ่ะสิบสี่เดือนจะได้ลูกตัวนึง
ครับ
อันนี้คือโดยปกติเลย
ครับ
ส่วนมักจะเป็นอย่างนี้โดยตลอด
เป็นตลอดครับ
ไม่ไม่ว่าจะเป็นวัวสาววัวอะไรยังไงจะเป็นแบบนี้
ครับ ครับ
นะครับผมอยากให้ผู้ใหญ่เล่านิดนึงครับผมวิธีการเอ่อเลี้ยงวัวนะครับผมตั้งแต่เช้ายันเย็นของผู้ใหญ่นี่วิธีการเลี้ยงเลี้ยงยังไงบ้างครับผมนะฮะอ่า
คือ
แน่ๆก็คือยืนลง
วิธี ครับวิธีการเลี้ยงเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกับงัวธรรมดาเรา
อ่า ครับ ครับไอ้วัวเถินวัวอะไรวัวอะไรงี้นี่แหละ
อ่า ครับ
ครับ
เช้ามาก็ทำความสะอาดคอก
ครับ ครับ
ใส่ใส่ขี้เก็บขี้อะไรย้ายมันอยู่สกปรก
ครับ
พอทำความสะอาดคอกแล้วก็ขุนอาหารตัวน้อยๆครับ
อาหารข้นก่อนเลย อาหารข้นในที่นี้ของผู้ใหญ่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
สิบสี่ครับ
สิบสี
ครับ
ต้องถามต่ออีกสิบสีนี่หัวทองหัวแม่ลุกหัวสาวหัวเอ่อยังไงนี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์หมดทุกตัวไหม
ครับสิบสี่เปอร์เซ็นต์หมดครับแต่ว่า
อันนี้จะเป็นมื้อเช้า
ครับ
มื้อเช้านี่ประมาณตัวละประมาณกี่โลครับ
ก็กิโลเดียวอะผสมก็ลำลำลำอ่อนแล้วเนี่ยละอองเนี่ย
ลำที่ลงสีนะ
ครับ
เอามาผสมเยอะไหมครับผม
ก็ตัวละถ้วยอะ
ตัวละถ้วยไอ้ลำลำอ่ะนะ
ถ้วย ครับ
อ๋อแล้วก็อาหารอีกประมาณตัวละกิโล
ตัวละถ้วย ครับ
อ๋อโอเคครับผม
มันมันก็จะได้เสริมเสริมอ่าเราก็ลดค่าใช้จ่ายแล้วด้วย
อ๋อมันจะได้ถือว่ามักอีกน้อย
ครับ
อ่ะก็คือหัวอาหารสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
บวกก็ลำ
ครับ
อันนี้คือทุกตัวตอนเช้า
ครับ
ครับผมพอตอนเช้ามันกินแบบนี้เสร็จปุ๊บแล้วยังไงต่อฮะ
แล้วก็เราก็ทิ้งหญ้า
ให้ยาสด
ให้หญ้าเลยครับให้หญ้าสดเลย
ของผู้ใหญ่นี่ยืนลงแบบนี้ประมาณเอ่อเจ็ดแปดตัวนี่ปลูกหญ้าไว้มันกี่ไร่ครับเนี่ย
อ๋อกินกันหลานนะหลานมันปลูกไปสิบกว่าไร่ครับ
โอ้โหหลานเขาเลี้ยงวัวขุนหรือว่าไงครับผม
เขาไม่ได้เลี้ยงว่าคุณเขาเลี้ยงเลี้ยงตัวเมียนี่แหละ
แต่ไม่ใช่บามาเลือดร้อย
ใช่ครับเพราะมันเอาผมไปตัวเดียว
แล้วเขาก็ไปขยายเหมือนกัน
โอ้โหเยอะแยะตอนเนี้ย
เขาก็เลยไปเอาเขาก็ปลูกไว้เราก็ขอไปเอาใส่ก็หลาน
ครับแล้วก็ให้เขาปุ๋ยให้เขาอ่าเดือนละลูก
อ๋อสนับสนุน
ให้ยูเรียเดือนละลูก
สนับสนุนปุ๋ยหลานไป
ครับ
อ๋อโอเค
<laughs>
เราก็จะได้ยา
ครับ
ถูกต้องไหมครับผม
ครับ
อ๋อวันละกี่รถรอใส่ครับเนี่ยเจ็ดตัว
โอ้ นี่กินไม่หมดนะครับ
ฮะ
กินไม่หมดทั้งเนี่ย
อ่ะหัวอาหารแล้วก็จะเป็นหญ้า
ครับ
หญ้านี่ก็คือให้พอกินอาหารเสร็จก็จะหญ้าตามเลย
หญ้าหญ้าเลย
ทั้งวันเลยไหม
มันมันไม่ไม่มีกินทั้งวันนะครับเพราะมันมันกินตัวละสองเข่งสองเข่งมันก็จะข้อกละสองเข่งเนี่ยมันก็จะ
ครับ อยู่ละ
ครับ
นอนละ
ครับนอน
อ๋อที่นี่ให้กินฟางบ้างไหมครับผม
โอ้โหถ้ามันขัดยากนะครับผมจะต้องไปเอาฟาง
ต้องหาฟาง
ครับ
ต้องหาซื้อเลยแหละ
ก็ที่บ้านหลานนั่นเขาสต็อกไว้เยอะครับ
อ๋อ ก็เลยจะมีอยู่แล้ว
<laughs> ครับ
โอเคถ้าเกิดไม่มีหญ้า
ครับ
ก็จำเป็นต้องหาฟางเงี้ยวันไหนฝนตกตัดไม่ได้
ครับ ครับ
ก็จะต้องใช้ฟาง
ครับ
ครับผมก็จะเป็นแบบนี้
ครับ
แล้วตกบ่ายแล้วครับผม
ตกบ่ายเนี่ยจะปล่อยให้เขานอน นอนนอนตั้งแต่พอเขาอิ่มแล้วนะ
อิ่มอิ่มเช้า
พอใกล้ๆเที่ยง
ครับ
ใกล้ๆเที่ยงก็เขาจะนอน
ครับ
แล้วพอสามโมงปุ๊บเขาจะไม่ดูก็เขามีนาฬิกาเลยครับ
ครับ
เขาจะลุก เขาจะลุกเลย
หากินละ
หากินละ
ก็จัด
เราก็จัดการใส่อาหาร
หญ้า อาหารอีกเหมือนเดิม
ใส่อาหาร ครับเหมือนเดิม
อาหารนี่ก็คือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์บวกกับไอ้ลำ
เขา ครับ ลำ
ลำอ่อน
ครับ
ผสมไปตัวละกิโลกิโลกิโล
ครับ ครับ
อ๋อเป็นแบบนั้นนะ
ครับ
พอกินมดปุ๊บเราก็ใส่หญ้า
ให้หญ้าเหมือนเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ครับ
อ๋อมีมีมีอะไรเสริมเป็นพิเศษไหมของเราเลี้ยงในการเลี้ยงวัว
ไม่มีครับ
นี่คือการเลี้ยงวัวนะครับผมอ่ะตะกี้ในการดูอ่าการให้หัวอาหารวัวเนี่ยปกติก็จะมีวัว
ครับ
วัวที่ยังไม่ท้องวัวท้องแล้วก็วัวแม่ลูก
ครับ ครับ ครับ
ยังยังกรณีที่ผมเห็นมีความแตกต่างกันฮะยังวัว
ครับ
วัววัวที่ยังไม่ท้อง
ครับ
ก็วัวตั้งท้องแล้ววัวแม่ลูกนี่อ่าผู้ใหญ่ให้อาหารแตกต่างกันยังไงครับผม
อีนั่นเราจะให้อาหารคนประเภทผง
ผง
ถ้างัวมันยังไม่ท้องอะนะ
เราจะให้ผง
ให้ผงแล้วเราผสมกับหลำอ่อนเนี่ย
อ๋อหัวอาหารแบบพันผง
ครับ
อ๋อโอเคอ่ะแล้วโปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
สิบสี่เหมือนกันครับ
สิบสี่เปอร์เซ็นต์เหมือนกันแต่จะเป็นแบบผง
ครับ ครับถ้าเขาจะถูกกว่า
อ๋อเราจะ
ถูกกว่ายังยังเม็ดครับ
เราจะลดต้นทุน
ครับ
ไอ้ตัวไหนไม่ท้องท้องว่างอยู่
ครับ
เราก็จะจัดหัวอาหารเขาเรียกซีซีเอ็มอาร์แล้วมั้งใช่ไหมอาหารอาหารที่ไม่ใช่เม็ด
ครับ คือครับ
อ๋อ
ประเภทนั้นนะครับ
อาหารก็ เหมือนคล้ายๆอาหารพวก หัวขุนอะไรเหมือนกันสิ
อ่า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 ใช่ใช่แต่เขาจะไม่มีสารเร่งสารอะไร
อ๋อโอเค เราจะไม่ไม่ไม่เอาแบบไม่ไม่ไม่พันไม่ผสมยูเรีย
<coughs> ครับไม่มี
อ๋อโอเคครับผมที่ส่วนที่เหลือนี่ก็เป็นอาหารเม็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ผสมกับลำปกติ
ครับอาหารอาหารเม็ด ครับของบาลานั่นเขาจะระยะอุ้มท้องและให้นมเลยเขาจะ
อ๋อ อ่าระบุไว้
มาข้างครับระบุข้างถุงไว้
โอเคครับผมของของผู้ใหญ่เล่นแบรนด์อะไรครับเนี่ยอาหาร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 เม็ดนะฮะ
อ๋อของบาลานครับ
บัลลาน
บาลาน
อ๋อยี่ห้อบัลลานหาซื้อง่ายหน่อย
ครับ
สอบเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบกว่าบาทเนาะใช้มาตลอดเลย
ครับ ครับ
ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียว
ครับ
อ๋อโอเคครับผม
แล้วก็ของของอาหารผงนั่น จะเป็นของสหกรณ์วันโลก
อ๋อเขามาส่งถึงทีเหมือนกัน
เขา ครับ
อ๋อ
นั่นนะสามร้อยสิบหกบาท
อ๋อมันถูกกันเยอะนี่นะ
เยอะครับ
โอเคแต่มันก็ถือว่าโปรตีนได้สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
อ๋อโอเคครับผม อ่ะงั้นถามต่อไปอีกนะครับผมการเลี้ยงวัวตั้งแต่เลี้ยงมาสิบห้าปีครับผมเหลืองการดูแลวัคซีนของผู้ใหญ่นี่มีการดูแลวัวเหลืองวัคซีนยังไงบ้างครับผมอ่ะลองเล่าคร่าวๆนิดนึงครับผม
ก็ หกหกเดือนจะ ไปขอกรมปศุสัตว์มาทำที
ให้ปศุสัตว์แหละมาทำ
วัคซีนปากปากเท้าเปื่อยทำเองครับ
ไปขอยาเขา
ครับไปขอยาเขา
อ๋อยาฟรี
ครับ
ยาเอาหกเดือนนี่แน่ๆเลยปากเท้าเปื่อย
ครับ
หกเดือนทำหกเดือนทำ
ครับแล้ว lumpy skin เนี่ยก็ ว่าวันนี้ครบปีเขาก็จะมาทำวันนี้ครับทำกันเอง
อ๋อ อ๋อเราก็หาไอ้ของปศุสัตว์เหมือนกัน
ปศุสัตว์เหมือนกันครับ
เราก็มาฉีดกันเอง
ครับเพราะปีแล้วนั่น มันมันเราต้องซื้อ
ครับ
เขาของหลวงยังไม่มา
อ๋อเป็นแบบนั้นนะครับผมนะฮะแล้วเหลืองบำรุงล่ะครับผม
ครับ
บำรุง
บำรุงนี่ก็จะถ่ายตัวไหลมันดูนานเป็นสัตว์ ถ้าหกเดือนอะไรนะเราจะใช้ฟอสโฟกับ เอ ดี สาม อี
อ๋อ
ฟอสโฟฉีด อ่าฉีดครั้งแรก อย่างเราฉีดวันนี้เนี่ยเราก็จะไปเจ็ดวันเราก็ฉีดอีกครั้งอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อให้เขาซัด
ครับ
อ๋อ
ให้เป็นสัตว์
โอเคครับผมแต่ยังงัวไอตัวตัวแรกของเราเนี่ยสิบกว่าปีเนี่ยครับผมใช้สูตรนี้ไม่ได้ละ
ครับ
ต้องให้เขาตามตามกาลเวลาของเขาตามความสมบูรณ์พันธุ์ของเขาโดยอัตโนมัติ
ครับ ครับ
งั้นก็สามารถผู้ใหญ่ก็ตอบได้สิปกติงั้นเต็มที่เลยจริงๆเนี่ยวัวเนี่ยถ้าเกิดจะให้สิบสี่ตัวอ่ะสิบสี่เดือนตัวสิบสี่น่าจะประมาณสักกี่ปีครับผมสิบ สิบสิบสองสิบสามปี
มันทิป ครับ
หลังจากนั้นนี่
ไม่น่าจะเกินนั่นแหละ
ฮะหลังจากนั้นเริ่มหาง
ครับเริ่มหาง
เริ่มหางตัว
ครับ
ผสมเริ่มซัดยักษ์อยู่เหมือนกัน
คือมันจะเป็นอยู่ในวัยเขาด้วย
อ๋อ
วัยแล้วก็ไส้เขาจะโต
ครับ
ไส้เขาโตแล้วลูกเขาจะเริ่มหาง
อ๋อนะครับผมนะฮะ
<laughs> ครับ
อ่ะงั้นถามต่อปกติถ้าเกิดเป็นวัวเฟรมกลางวัวเฟรมใหญ่นี่ในการซัดนี่แตกต่างกันไหมครับผม
แตกต่างครับ
ถ้าเกิดเป็นวัวไซใหญ่อะครับผม
เพราะ มันจะนานเป็นสัตว์
ค่อนข้างนานเลยล่ะ
นาน
คือออกลูกกว่าพอลูกโตปกติถ้าเกิดเป็นวัวเฟรมกลางนี่ประมาณสักกี่เดือนเริ่มซัดสามเดือน
ครับสามเดือนไม่เกินสี่เดือนนะครับ
ต้องซัดแน่นอนแต่ถ้าเกิดเป็นวัวเฟรมใหญ่อย่างไอตัวไอตัวไอตัวริมนุ่นน่ะก็
ครับ ครับก็ประมาณหกเดือน
ประมาณ โอ้โหถ้าเกิดวัวเฟรมใหญ่นะ
<laughs> ครับ
อืม
หกเดือนถึงเจ็ดเดือนนะครับ
ครับผมก็จะเริ่มหนานซัดน้อย
ครับอันนี้เราต้องฉีดยาบำรุงเขา
พวกเนี้ยนะ
ครับ
จะไอวัวเฟรมใหญ่ต้องฉีดยาบำรุง
ครับ
สูตรเมื่อกี้นะครับผม
ไม่ว่าเฟรมใหญ่เฟรมเล็กครับอย่างนี้ต้องฉีดคาโตซาน เนี่ยถ้าเขาให้ลุกแล้วนะ
อ๋อ ครับ
ต้องฉีดคาโตซานเขาต้องบำรุงเขานี่เขาอ้วนมาเยอะแล้วครับเนี่ย
ครับอ๋อเริ่มฟื้นหลังจากให้นมหวังงั้นดีกว่าครับผมนะฮะ
ครับ ครับครับ
อืมแล้วเรื่องพยาธิล่ะครับผมผู้ใหญ่ดูแลยังไงฮะ
พยาธิเนี่ยเราผมใช้ของนอก
อ๋อของนอกไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับผมนะฮะของนอกอย่างเดียวเลย
ครับ ผมใช้ของนอกอย่างเดียว
ฉีดปีละครั้งหรือว่ายังไงครับผม
ครับปีละครั้งครับ
อ๋อฉีดตัวเดียวอยู่เลย
ครับ มันจะแก้ได้ทุกอย่างเลยของนอกนะ
อ๋อ เหลืองเหลืองพยาธินะครับผม
ครับ
อืมประมาณนั้นเนาะ
ครับ
โอเคครับผมนี่คือสูตรการดูแล
ครับ
วัวมาสิบห้าสิบหกปี
สิบหกปีครับ
ในการเลี้ยงแบบยืนลง
ครับ
อ่า อ่ะงั้นถามต่ออีกนิดนึงครับผมนะฮะ ในการเลี้ยงวัวประมาณเลือดร้อยฮะ มีปัญหาอะไรที่อยากเล่าให้คนมือใหม่อยากอยากที่จะเริ่มเลี้ยงนี่ควรรู้บ้างไหมครับผมเออปัญหาจริงๆที่แบบว่าคุยกันตรงๆได้ไหมประสบการณ์ตรงหรือว่าคุณควรระวังหน้าอะไรตามปัญหาครับผม
คือ
ครับ
เอ่อข้อควรระวังก็คือ มันลอยเหมือนกัน
ครับ
แต่เราสมควรที่จะเลือกเอกชน
อ๋อ เลือกเอกชนคือพูดยังไงไม่อยากให้ติดกรม
ครับ ครับ
สิบหก สิบ สิบหกปีในการเลี้ยงวัวมาเนี่ยเรื่องการขายก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญ
อ่าใช่
ถ้าเกิดวัวตัวไหนค่อนข้างติดกลมนี่จะเป็นยังไงครับผม
คือเขาจะเลือกนะครับขอกองของหลวงอ่ะ
ครับ
มันจะขายยาก
อ่าตรงๆกันเลย
อ่า มันจะขายยากบอกตรงๆเลยว่า ราคามันจะกระเตื้องกับงัวธรรมดานิดหน่อยเอง
อ๋อ
<chuckles>
ดังนั้นจึงควรเลือกไซเอ่อผอวัวนอก
ครับ
อ่าดูใบเพชรดีๆ
ครับ
อย่าให้มีของลวง
ครับ
อ๋อราคาก็จะไปได้นี่คือข้อควรระวัง
อ่าใช่
อ๋อในการเลี้ยง
ครับ
หาแหมบล็อกที่เป็นไม่ติดไม่ไม่ติดไม่ติดลวง
ครับผม
อ๋อไม่ติดกลม
ไม่คิดกลม
อ๋อเป็นแบบนั้นนะครับผมไอ้ที่เหลือไม่ไม่มีกังวลใดๆทั้งสิ้นเลย
<chuckles> ไม่มีครับเนี่ย ก็มันไม่พอขายอะเนี่ย
อืมนี่ครับผมพี่น้องย้ำอีกรอบแล้วนะ
<laughs>
ไม่พอขาย
ไม่พอขายครับ
อ่านะครับผม
<chuckles>
นี่แหละชัดเจนนะครับผมว่าวัวยังไม่พอขายอ่ะเดี๋ยวคลิปที่สามเราจะย้ำเน้นๆกับเหลืองการตลาดของผู้ใหญ่กันว่าสิบห้าปีผู้ใหญ่บอกว่าวัวไม่พอขายเนี่ยเขาขายวัวยังไงอ่าเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกแบบลึกๆตามความเป็นจริงกันเลย
ครับ
เพราะอย่างที่บอกแหละทุกวันนี้ใครๆก็อยากจะเลี้ยงวัวบราห์มันเลือดร้อยแล้วขายใครอ่ะขายใครอ่ะจริงไหมครับผู้ใหญ่ก็เคยเจอคำถามจากจากคนที่แบบเราเริ่มเลี้ยงเหมือนกันแต่ทุกวันนี้งัวก็ไม่พอขาย
<chuckles> ครับ ครับ ครับ
อ่าอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันคลิปที่สามเนาะ
ครับ